สวัสดีครับ อี พี นี้หลังจากเที่ยวภูมิภาคโทโฮคุมาจนหนำใจแล้ว เราจะพาทุกท่านนั่งเครื่องบินกลับประเทศไทยครับ แต่ก่อนจะกลับเดี๋ยวเราพาเดินเล่นในสนามบิน Narita พร้อมกับหาร้านอาหารสำหรับทานก่อนขึ้นเครื่อง พร้อมกับรีวิวการเดินทางด้วยสายการบิน Zipair ตามไปชมกันได้เลยครับ สรุปว่าเมื่อกี้เราก็ได้แท็กซี่กลับมานะครับ แต่ว่าขากลับราคาแพงกว่า หนึ่งพันแปดร้อย เยน แต่ก็มาส่งถึงหน้าโรงแรมเลย ตอนนี้ก็แวะรอสันแป๊บนึงครับ มารับกระเป๋าแล้วที่ริชมอนด์นะ โรงแรมริชมอนด์ซึ่งเรารีวิวไปแล้วแหละ ใครที่ดูมาก็คงจะเห็นแล้วแหละว่าเรารีวิวไปแล้วว่าห้องเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นรถไฟที่เคเซ Narita ครับ อ้าว คุณเอ
ค่ะ กลับบ้าน
เก็บ <laughs> เก็บของเรียบร้อยครับ เรามานั่งรื้อนั่งเก็บกันตรงนี้อีกรอบหนึ่งครับ
อืม
แล้วก็แต่งตัวใหม่ เพราะว่าจะกลับบ้านเราแล้ว เข้ามาในสนามบินมันก็ไม่หนาวแล้วเนาะ เราก็ต้องมาแต่งตัวใหม่เพื่อรอขึ้นเครื่อง
ใช่
แล้วเราคาดว่าเราคงจะต้องไปเปลี่ยนเป็นกางเกงขาสั้นอีกรอบหนึ่ง
ใช่
เออ ตอนนี้ก็ใส่ขายาวไปก่อนแล้วกัน เกรงใจคนอื่นเขา เพราะทุกคนใส่ขายาวหมดเลย กลัวตกเป็นเป้าสายตา อ่ะ ต่อไปเราจะไปโหลดกระเป๋ากัน ไป เอา เราจะทำการเช็คอินนะฮะ Zipair ก็คือมีภาษาไทยด้วย สะดวกสบายดีนะ ใช้ตู้เช็คอินแบบนี้ฮะ แล้วก็รอเข้าไปโหลดกระเป๋าข้างใน ก็ประมาณนี้ฮะ คิดว่าทุกคนคงทำได้อยู่แล้วแหละ พอเช็คอินเสร็จแล้วก็ให้มาที่ row D นะครับ ตรงนี้เป็น bag drop ตรงนี้แหละ อ่ะ เดี๋ยวเข้าไป drop กระเป๋ากันครับ อ่ะ โอเค โหลดกระเป๋าเรียบร้อยครับ ก็กระตะกุกตะกักนิดนึงเราก็ไม่เคยโหลดที่นี่
อืม
อืม แต่ก็ไม่มีอะไรหรอก ก็แค่ทำตามขั้นตอนที่เขาบอก
ใช่
ฮะ รอ self bag drop นะฮะ แต่เดี๋ยวเราจะไปหาข้าวกินก่อน เพราะว่าเราไม่ได้ซื้ออะไรบนเครื่องเลย เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันก่อนครับ ไปกัน เฮ้ย เราเจอคนใส่กางเกงขาสั้นแล้ว สงสัยเราต้องเปลี่ยนเป็นกางเกงขาสั้นเหมือนเขาแล้วแหละ อ่ะ ไม่รู้มีร้านอะไรบ้าง โอ้ยนี่ไง ชั้นห้ามีผัดกะเพราด้วยเว้ย มี Thai cuisine
มีมีโซบะซูชิทงคัตสึราเมงริวอิวเอล
เอาอะไรดี
ลีนแอนด์เดลิ
สงสัยจะจบที่แฮมเบอร์เกอร์ป่ะวะ อ่ะ เดี๋ยวลองเลือกดูก่อน ตรงนี้ ตรงนี้มี เอ บี ซี Mart ด้วย เราจะได้เสียตังค์ก่อนขึ้นเครื่องไหม
ไม่น่า
เออ ไม่น่าจะได้เสียหรอก อลังการมากเลยร้านนี้ Northern Miso Miso Pork อยากกินอะไรคือมีทุกอย่าง
เออ นู่นนู่นลิ้นวัวยังมีเลย
เออ ลิ้นวัวย่าง
ข้าวด้งซูชิ
อืม เต็มไปหมดฮะ
นี่สุกี้
อ่ะ มีข้าว ข้าวหน้าปลาไหลด้วย ข้าวหน้าปลาไหล Narita ใช่ไหม ที่เขาบอกว่า อร่อย
ใช่ใช่
แต่ราคานั้นเป็นอย่างไรบ้างคุณเอ๋
ก็สองถ้วยเล็กอ่ะถ้วยเล็กสุดนั่นคือสองพัน
หนึ่งร้อยแปดสิบสอง
รวมรวมภาษีแล้วก็จะเป็นสองพันสี่
อ่า
อืม
ราคาก็เอาเรื่องอยู่ เพราะฉะนั้นขอผ่านไปก่อน เราต้องกินในกระป๋องห้าพันเนี่ยถึงอิ่ม <laughs> อ่ะไปดูร้านข้างๆสิมีอะไร อันนี้น่าจะเป็นราเมงแล้วแหละ โซบะ เออ ร้านนี้ไหมล่ะ มีที่นั่งไหม เฮ้ย ราเมงเฮดเลยนะ ใครยังกินเนื้อไม่จุใจก็มาต่อได้นะฮะ เซตนี้ เจ็ดพันนั่นเอง
ถ้าเราจะกินเนื้อย่างของมันจะเป็น
กลิ่นก็แน่นอะบอกเลย เอาเหรอ อ่ะ เราขึ้นมาที่ชั้น ห้าแล้วครับ ตรงนี้เป็น ร้านซูชิ เลยไปเป็นร้านอะไรอ่ะ ไม่เห็นมี
มาตรงนี้
อ่ะ ย้อนกลับไปครับ นี่ข้าวแฮมเบอร์กไก่นี่ก็ดูน่ากินดีนะ
ใช่แต่ว่าติดป้ายไว้ว่าร้อยยี่สิบห้านาที
โอ้ งั้นไปก่อน รอยี่สิบห้านาที ไม่ไหว สันจะรอสันแหละ ดูแล้ว อ่ะ ชั้นห้านะครับ มีสกายฟู้ดคอร์ท ก็กินในนี้ละกันง่ายดี น่าจะมีให้เลือกเยอะเลย ไป สำหรับ Sky Food Court นะครับ มีที่นั่งทั้ง Indoor และ Outdoor นะครับ สามารถออกไปนั่งชมเครื่องบินก็ได้ ก็อันนี้ใครอยากพาลูกๆมานั่งดูเครื่องบินตรงนี้ได้เลยครับ พี่รักได้อะไรมา มันเหมือนราดหน้าเลยเนาะ
เออมันเป็นซุปอะไรซัมติง
อืม ขออนุญาตชิมด้วย
ต้องคลุกให้มันเข้ากันก่อนสิ
อืม ราดหน้านี่แหละ ถ้าปรุงซะหน่อยนะ น้ำ น้ำส้มสายชูซะหน่อย เหมือนราดหน้า
ได้อยู่
อืม ก็อร่อยดีนะ
อืมอืม ของคุณนะ
แล้วเส้นเป็นไงอ่ะ
เส้นดีเส้นดีเลยอ่ะอืมเหมือนเส้นราเมงแบบ
อืมอืม อืม
เออหนึบหนึบกำลังดีเลย
อืม อ่ะ เดี๋ยวขอหันมาทางนี้บ้าง ส่วนของผมนั้นเป็นข้าวแกงกะหรี่ กลายเป็นว่าจานของภรรยาใหญ่กว่าของผมเนี่ย กินแกงกะหรี่ ก็อร่อยมาตรฐานแกงกะหรี่ไม่ได้กลิ่นเข้มข้น อืม อร่อย ลุย ลุยได้ฮะ ดูดนิ้วไป ลุยได้ฮะ อ่า เข้ามาข้างในแล้วครับ ข้างในก็ประมาณนี้แหละ ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ามีอะไร แต่ถือว่าเป็นการอัปเดตนะฮะ ก็จริงๆมันก็เหมือนเหมือนเดิม มีร้าน tax free ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปที่ gate ยี่สิบห้า กันครับ แต่รู้สึกว่า โอ้โห Narita แออัดมาก
大変お待たせいたしました。
รู้สึก
One two by
จะออกจากประเทศยากเย็นเหลือเกิน
のお客様
<laughs> กว่าจะเข้ากระบวนการต่างๆเนี่ยฮะเกตยี่สิบห้าต้องไปทางนู้นนะ
なお、こちらのアナウンスをもちまして、内とさせていただきます。
อันนี้ร้าน tax free
お乗り遅れのございませんようご搭乗ください。
จะมีไหมวะ
また、番のご案内まで
อ่ะ จะเรียกแล้วครับ เดี๋ยวรอขึ้นเครื่องกัน
お待ちください。
อ่ะ พร้อมเดินทางแล้วฮะ เขาก็แบ่งทางเข้าเป็นสองทางนะ ทางท้ายลำกับทาง full flat อารมณ์ บี ซี อะนะ
เขาแบ่งสีอะไรวะ ฝั่งฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา
<laughs> เออ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา bye bye Japan ไว้เจอกันใหม่
してください。
ข้างในก็จะเป็นที่นั่งแบบนี้ฮะ
Welcome home. May we ask you to stow your baggage
ประมาณนี้
and
โอ้ย นานๆจะได้ขึ้นเครื่องลำใหญ่ <laughs> ดีใจจัง
บินตรงลำใหญ่
บินตรงลำใหญ่ สำหรับ Zipair นะครับ เขาค่อนข้างเน้นเรื่องกระเป๋า Carry On มากเลย จะมีการชั่งน้ำหนักตรงจุดที่โหลดกระเป๋านะครับ ส่วนของเราอ่ะซื้อน้ำหนัก Carry On เพิ่มนะครับ สำหรับความกว้างของที่นั่งนะครับ กว้างขวางถูกใจมากเลยครับ ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นั่งแล้วแบบกว้างขวางสบายเลยครับ ตรงส่วนนี้นะครับ จะสามารถวางแก้วแล้วก็วาง iPad ได้ ส่วนปลั๊กก็มีให้ทุกที่นั่งเลยครับ สะดวกมากเลย ตัวที่วางอาหารก็กางออกมาก็เป็นแบบนี้ครับ ก็ถือว่ากว้างขวางนะครับ ไปครับ เตรียมตัวออกเดินทางกันสำหรับคนที่เบื่อก็สามารถโหลด YouTube โหลด Netflix ขึ้นมานั่งดูได้นะครับ เนื่องจากเป็นสายการบิน low cost นะครับ เราก็เตรียมน้ำแล้วก็อาหารขึ้นมาทานเองครับ ส่วนของกินนั้นเราก็ซื้อขึ้นมาจากที่ญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ก็ซื้อมาจาก Mister Donut ที่ Aeon Mall Narita นะครับ แล้วก็นี่ก็เป็น Apple ซึ่งเอาเข้าประเทศไทยไม่ได้นะครับ เราก็เลยผ่าแล้วก็เอาขึ้นมากินบนเครื่องครับ ประมาณ หก ชั่วโมงก็มาถึงไทยแล้วครับ อ้อ แล้วก็ลืมแจ้งไปบนเครื่องนั้นมีสัญญาณ Wi-Fi ให้เราใช้ด้วยนะครับ ส่วนความเร็วนั้นถือว่าใช้ได้เลยครับ สามารถเล่น ไลน์ และ Facebook ได้สะดวกเลยครับ อ่ะมาถึงเรียบร้อยตรงตามกำหนดครับ ก็รู้สึกว่านั่งนานนะ เพราะว่าปกติเราไม่เคยได้นั่งนานแล้ว นานแล้วฮะ
สองชั่วโมงสี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแต่ครั้งนี้บินหก
เออ หกชั่วโมงห้าชั่วโมงกว่าๆนั่นแหละ ก็โอเคนะ มี Wi-Fi ให้ใช้ก็ใช้ได้เลย แล้วก็ที่นั่งกว้างขวาง แต่ขนมของกินอะไรเงี้ยก็เตรียมกันมานะฮะ
อืม
ไม่ยากหรอก
คือเราไม่รู้เขาห้ามไหมอะแต่ว่าแต่ว่าก็เอาเข้ามากินกันเกือบทุกคนเลยอะ
เออ เออทุกเกือบทุกคนอ่ะเตรียมมาหมดเลย แล้วในนั้นมันก็มีขายด้วยไง
อืมใช่
เออ ก็ประมาณนี้ฮะ ขอจบการรีวิวและการเดินทางเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเราต้องไปรับรถแล้วก็เข้าที่พักอีก พรุ่งนี้เราจะไปเดินงานเที่ยวทั่วโลกเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกเออ
เที่ยวทุก เออ ไปทั่วโลกเออ
จะไปเดินดูซะหน่อยว่ามีแพ็กเกจอะไรน่าสนใจบ้าง ก็จบแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วย ขอบคุณครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับซีรีส์ Tohoku Winter เป็นไงบ้างครับ ชอบกันไหม ถ้าชอบก็ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กำลังใจพวกเราด้วย ขอบคุณมากครับ